จัดเงี้ย มาจากสาม จ๋า ได้พี่ขอ ทุเรียนแพงจริงตอนนี้ข้างนอก200กว่าไม่มีทุเรียนด้วยมีผมเนี่ยเอามาขายเท่าเดิม ราคาขึ้นแล้วแต่ผม ไม่ได้ขึ้นแล้วเนี่ย
สวัสดี FC ทุกคนนะครับ วันนี้บ่าวนิพลพา FC นะครับผม
เพราะตอนนี้ของสุราษฎร์ก็หมดแล้วอ่ะ
มาอัปเดตผมกับ ร้านทุเรียนนะครับผม ร้านทุเรียนคุณเบนซ์นะครับ พิกัดตลาดท่าดินแดงนะครับ ทุกคน มาอุดหนุนกันได้นะ เสี่ยเบนซ์กับเจ๊นกก็จะมาขาย ทุกวันจันทร์นะครับ จันทร์พฤหัสเสาร์นะครับผม
อ่อนไหมอ่ะไม่อ่อนเนาะ
ไม่พี่อย่างเงี้ยแหละเอาอย่างเงี้ยไปชัวร์กว่าถ้ากินกรอบนอกนุ่มในนะ
อ่า
อันนี้กรอบนอกนุ่มในเนื้อก็จะประมาณนี้
แต่สีมันอาจจะไม่ออกเหมือนพวกแบบว่า สุกหน่อย
อ๋อครับ
แต่ไม่อ่อนแน่นอนไม่ต้องกลัว
แล้วหวานไหมล่ะ
หวานหวานกรอบ
ของที่ไหนเนี่ย
ของสุราษฎร์
อ๋อ
สุราษฎร์
ได้
อ๋อของใต้ครับ
หมดแล้วสุราษฎร์ก็หมดแล้วตอนเนี้ยรอชุมรอนครกันแล้ว นครเขาวันที่20มั้งนคร
ดู แกปอกแบบไม่ต้องใส่ถุงมือเลยดูดิ
แล้วเปลือก
พี่สวยเปลือกบางด้วย
บางโอเคเลยอ่ะ
ครับ อันนี้จะกรอบนอกนุ่มในไปทาง หามๆนิดนึง
พี่เนื้อดี สวยเนี่ยกรอบนอกนุ่มในอ่ะ
หวานเจี๊ยบ
หวานไหมพี่
อ่ะสาว confirm หวานเจี๊ยบ
หวานเจี๊ยบ
สีมันไม่ออกเข้มแต่มันรสชาติมันได้
เออสีไม่เข้ม
<laughs> ครับ
ทุเรียนมัน บอกว่าไงอะพี่มันรุ่นสุดท้ายแล้วอะ
ทุเรียนใต้กับทุเรียนอีสานมันคนละสีใช่ปะ
มันแล้วแต่บางที่บางที่ก็หนามแดงบางที่ก็หนามตาลบางที่ก็
อ๋อ
อ๋อ
หนามเขียว แล้วแต่พื้นที่แต่ถ้าทุเรียนมันแก่อร่อยหมดพี่
เออ
อะไม่ว่าจะตายเหมือนกันหมด
ฮะ อันนี้ดูเปลือกบาง
เปลือกบาง
ใช่ครับ
เปลือกบางจะเป็นเยอะส่วนมาก
อันนี้โลเท่าไหร่อ่ะ
อันนี้190ครับแม่
สีไม่ค่อยออกมันรุ่น
อ๋อ
สวยๆเลยครับ
สุดท้ายแล้ว
เลือกได้เลย
อร่อยไหมคะ เดี๋ยวไปประชันกับภูเขาไฟลูก
จะเอาไปประชันกับภูเขาไฟใช่ไหมครับ <laughs> ลูก
ใช่ ภูเขาไฟมันโล350
อ๋อ
โอ้โหวันนั้นผมมาขาย250ได้ลูกแล้ว
จริงเปล่า
จริงพี่
ครับ
หมดแล้วสิ
ของผมมาจากสวนเลยแหละ
หมดแล้ว
หมดรุ่นเลยดิ
หมดมาหมดแล้ว
เป็นช่วง
แม่ผมมาคนขุนหารเลยอะ
อ๋อโอ้สถาน
กันทรลักษ์
อ๋อ
ที่เลย
ศรีสะเกษแม่ผมอะ
เออเออเออ แรงเลยล่ะ
แรง
ก็เนี่ยคุยกันไว้เดี๋ยวจะไปปลูกทิ้งไว้อยู่เนี่ย เดี๋ยวหมดหน้านี่ก่อน
อ๋อ
ที่แม่ดินแดงด้วยนะแต่เขาให้พี่น้องเขาปลูกมันอยู่
อ๋อครับ
ดินแบบดินร่วนแดงๆเลยอะ แต่มันจะมีภูเนี่ยห่ามหน่อยไม่เป็นไร
นี่ได้เยอะด้วยนะครับเนี่ยดูดิ
โลครึ่งอะเนี่ย
<laughs> โลครึ่ง
ครึ่งอะทุเรียน
500-600
เอา400 สีไม่ค่อยออกแต่หวานมาก
โอเคขอบคุณค่ะ
พี่มากินหน่อยดิ190ครับ แล้วก็มีอันนี้ลูกละ100อันนั้น160 บาทพี่ กินหน่อยดิ
ชอบเนื้อไหนบอก
ชอบเนื้อไหนบอกได้นะ
พ่อค้าแม่ค้าได้เลยนะครับ
เอาเล็กเอาใหญ่ พี่เอาลูกเล็กลูกใหญ่
ลูกเล็กเอาเนื้อแบบไหนครับ เนื้อแบบไหน
เอาแบบไหนพี่ สุก
กินแบบไหน
เป็นสุกปะ
สุกหรือกรอบนอกนุ่มใน
เอาวันนี้
กินวันนี้ น่าจะพอดีกินแหละ
เอานี่ดีกว่ามั้งเนี่ยสวย
เดี๋ยวให้พ่อค้าเช็คให้
จะขายไหม
ไม่ต้องกลัวครับ
ใช่
ทุเรียนทุเรียนทุเรียน
ได้
เอาลูกเล็กเหรอ
นี่เท่าไหร่หนุ่มวันนี้
190 บาทพี่
190 บาทครับ
นู้นหลังเหมือนกัน
เหมือนกัน
การขายเท่าเดิม
เอาใจกว่านี้
เอาใหญ่
เอาใหญ่ อัน <laughs> นี้เล็กไป
ใหญ่กว่านี้ นี่ไหมพี่
ได้
ไว้ข้างนอกไม่ต้องเข้าตู้เย็นแล้ว
ฮะ
ได้ครับหลวงพี่หยุดบวชวันไหนอ่ะ อ๋อวัดทุ่มเหรอ
นี่เอาสวยๆ
เหลืองอลามเด้อ ได้พอดีเลย ได้ไหมครับ
592 บาทพี่
592ตาช่าง
แต่ยังหวาน
มาตรฐาน
หวานตะกี้ให้เขาชิมเห็นปะกรอบนอกนุ่มในตะกี้ ดีนะฝนไม่ลงนะ พี่นะ
ใช่
แดดมันใช้ได้
มันพัดหนีหมดแล้วดีแล้ว ยังไม่ต้องหา
ใช่ปะ
ไล่มันไปก่อน ไล่ไปเลย เชิญเลยครับ เชิญเลย190 190ถ้า160กรีดให้นะครับผม
โลเท่าไหร่คะ
190 190 160กรีดให้เฉยๆนะผมฝั่งโน้นนะ มีสองราคา มีสองราคา
ไม่ต้องแข็ง
พอดีกิน
เพราะหลวมๆเลยอะ
อันนี้นะ
แล้วหนูให้เขาจิ้มทั่วๆนะส่วนมากมันจะห่ามนะ
มันห่างกว่านั้นหน่อย
กรอบเยอะวันนี้ไม่ต้องกลัวเลย
อ๋อ
กรอบเป๊ะเลยเพิ่งกิน
กรอบ
มานี่เดี๋ยวพี่จัดการเองเดี๋ยวทุเรียนมันห่ามเยอะ
เดี๋ยวให้เสียเบนซ์หาให้ครับ
เจ๊กินแบบไหนกรอบแข็งเหรอครับ
ไม่ต้องแข็งกรอบนอกนุ่มใน
กรอบนอกนุ่มในไปทางนิ่ม
ไม่ได้ไม่ได้ลูกตะเกียบให้เขาดีกว่าลูกตะเกียบลูกใหญ่อะน่าจะสวยกว่าตะเกียบลูกใหญ่ตะเกียบที่หนู ไม่
ไม่ใช่ครับ
อันนี้โลละ190ครับเอาพี่
โลละ100มีแค่
เดี๋ยวเก็บได้
ในนั้นครับผม อันนี้190อันนี้160ครับผม
โรนี่ทอนนี่มานี่เดี๋ยวพี่เอง592ชุดนี้มันดิบเนี่ยเมื่อวานผมเพิ่งจะบ่มเสียงมันอาจ
ดู เยอะ
ฟังมันต้อง
เจ็บเบนซ์โหดมาก จับทุเรียนไม่ต้องใส่ถุงมือ
แข็งไปก็ไม่เอานะ
<laughs> ได้ครับ เดี๋ยวหาให้มีเยอะวันเนี้ย
ทุเรียนมีเยอะ
ไม่ต้องห่วงครับ มาเลยมาเลย
ไปขอเขาในดู ผมหาให้เจ๊สวยๆเยอะวันนี้ทุเรียนทุกคน
100อยู่ในตะกร้าครับ อันนี้ไม่ใช่
งั้นเอาลูกนี้ก็ได้
100ใช่ลูกเล็ก ลูกเล็กมันแตก มันแตกมันสุก สุกหวาน สุกพอดี สุกไม่เละครับ
มาพี่ปล่อยมาครับ ได้พี่เอาใหญ่เล็กนะพี่
เนื้อพอดี
ได้ครับ
490 บาทค่ะคุณแม่
งั้นหนูปอกให้แม่
สี่
กิโลคะ
2 โล 5 2 โลครึ่ง
เกือบ2 โล 6แล้ว 2 5 5
ครับ เกือบ 2.6
ถ่ายไปทำอะไรอ่ะ
ถ่ายไปลงในแฟนเพจครับแม่
อ๋อ
ครับผม เป็นแผนกประชาสัมพันธ์ให้พ่อค้าแม่ค้านะครับผม ได้ครับ เดือนหนึ่งครับผม ไม่ได้มาเลย
พี่เขาไปอยู่ระยองเหรอ
เปล่าเปล่าพอดีไปทำธุระ ก็เลยแวะไประยอง
ยังไม่ถ่ายระยอง
ใช่ครับ
แบบนี้พี่เดี๋ยวสวยให้
ขอบคุณนะครับผม
ไม่สวยผมไม่ให้
แล้วก็ในแฟนเพจนะครับผม ทุเรียน คุณเบนซ์นะครับ ทุเรียนคุณเบนซ์แล้วก็ช่องทางต่อๆนะครับ
จริงเหรอ ลงของไม่ได้รับเลยพี่
เข้าไปกดติดตามรับชมกันได้นะครับ
ลงไปหลวมๆไหมตรงนั้นอะ
หลวมๆ
ไม่ได้หรอ ได้ไม่เยอะหรอกคุณได้ขายได้ไม่เยอะหรอก เพราะออกมาหลวมนะแต่พอมาถึงที่ไม่หลวมอีก พี่อันนี้สวยเอาอันนี้ไป
นะ สวยครับ
ไปกินอร่อยเอา
สวยจริง ว้าว ขอบคุณครับ
แม่ทุเรียนแม่ไปลง
มาเลยมาเลย
เละ
ต้องคิดค่าถ่ายโฆษณาแล้ว
ไม่ต้องเอาเดี๋ยวปอกมา
<laughs> ได้ครับผม ได้ครับผม
พวกนี้มันหามเดี๋ยวมันกินไม่อร่อยเอานี่ดีกว่า
อ๋อนี่เจ้าของสวน
เปล่าไม่ใช่ครับ เป็นเจ้าของเพจ แฟนเพจเฉยๆครับผม เข้าไปติดตามรับชมได้ครับแม่
พี่ 3 โล2ขีด608 บาทครับ
ครับผมใน YouTube ในแฟนเพจ อยู่ที่บ้านคิดถึงพ่อค้าแม่ค้าก็นอนดูครับผม แล้วก็พอถึงวันตลาดก็แวะมาที่ร้านได้เลยครับ มาเลย ร้านทุเรียนคุณเบนซ์ก็จะมาขายวันจันทร์ พฤหัสเสาร์นะครับผม3วัน แล้วก็วันอาทิตย์ก็จะอยู่ที่บ้านนะครับ สามารถเข้าไปติดตามรับชมในแฟนเพจนะครับ ปักหมุดมีไอ้นี่ให้เรียบร้อยนะครับ
อันนี้490
ปักหมุดปัก GPS ให้เรียบร้อยนะในแฟนเพจ ชอบไปตลาดไหนก็สามารถ ไปที่นั่นได้เลย
บอกมาแห้งหมดอ่ะกดนิ่มๆเนี่ยเดี๋ยวคอยดูนะตรงนี้ปอกมาสวยๆกดลงไม่ใช่ว่าทุเรียนมันจะเละเสมอไปนะกดลงก็คือว่าเนื้อพอดีกิน
ครับ
ถ้าเรากดไม่ลงอ่ะดิอันเอาไปกินแล้วมันจะเสียลม แทนที่จะได้กินเลยก็ต้องรออีก
ตรง
บอกมาสวยๆเพื่อน
แม่สวยไหม
เนาะ สวยครับ ขอบคุณมากครับ ภูใหญ่อวบๆเลย
เดี๋ยว
3 4 4 5 ภู จะ
แม่จับดูดิว่ามันนิ่มไหมหนูว่าไม่นิ่มนะพอดีนะ
อ่ะพี่ดูใหม่ พี่บอก เละพี่ดู
แน่ใช่ครับ
กรอบนอกนุ่มในสวย
ถ้าเอาแข็งกว่านี้มันก็จะแข็งเร็ว
หมดเลยนะชุดเนี้ย ไอ้กลมแล้วเนี่ย
เอาแบบนี้ไปอร่อยกว่า หวานกว่า ตายเหมือนกัน ทิ้งค่ะทำอะไรไม่ได้ เขาเอาไปทำอะไรบ้าง
ทำปุ๋ยอะ
ทำไม่ได้ ทำปุ๋ยอะ
<laughs> ได้ น่าจะได้อยู่
ทำปุ๋ยอะแม่ แต่หนูก็รู้ว่า เสียค่าทิ้งเยอะด้วยนะทุเรียน เอาไปทำอะไรดี ถ้าทำได้ก็ดีเลย
<laughs>
จะได้ขายทั้งเปลือกทั้งเนื้อ
ได้เลย พี่มาจากไหนครับ
เปลี่ยนที่พ่อมา
เป็นนี่มันยังไม่เป็นหนาว
ได้ค่ะ
พอสวยพอได้หลายคู่อยู่พอคู่เดียว พอทุเรียนหลายคู่ ถามเยอะทุเรียนเนี่ย
พรุ่งนี้พอดีเลย
แล้วลูกนั้น
ลูกเล็กกล่องลูก
ไม่ต้นหนักไป ลงมา เถิบมา เออนั่น ได้ค่ะ
เที่ยวนี่ดีกว่า
นี่ จุดนี้ก็ เอาเพิ่มนะเป็น2ลูกแล้วเนี่ย เป็น2ลูก
ขานะคะ
ระวังนะครับ
967ครับพี่
ขามีลายหมดแล้ว
ใช่ ก็ใบโอนใบสแกน
2 โล 4มันพอๆกันกับลูกเนี่ย
ครับ
เกือบ2 โล 2.480 ไม่เละนะ
ไม่เละไม่เละครับ สวยด้วย
หาเละไม่มี
5 ภู สุดยอดมากครับ คนลุมแล้วนะเนี่ย มาเลยมาเลย
ยกเขียนป้ายเลยดี190 บาท
190
บอกไปก่อนเดี๋ยวเสียได้ โอมไม่เอาลงแล้ว ใส่ถุงแล้ว
ต้องกลมลองต้นหน่อยทำ
วัน ร้านแม่ค้านะ จะไม่มีร้านประจำนะครับ แต่จะอยู่แถวๆนี้นะครับผม วันนี้ก็อยู่ตรงลานด้านหน้าตลาดเลยนะครับ
เวลากลม
ใช่
กลมสีมันจะเป็น
เดินหาเอา
เดินหาแต่อยู่ในละแวกนี้แหละครับ
งั้นก็ต้องจำหน้าแม่ค้า
<laughs> แม่ค้าสวยๆพ่อค้าหล่อๆนะครับผม จำได้เลย สังเกตเอกลักษณ์นะครับเขาจะ ทางร้านก็จะนั่งตามพื้นแบบนี้เลย เอกลักษณ์นั่งปอก
เราก็มีแผงนะแต่เราเอามาไม่ได้
แต่ผมชอบอย่างนี้มากกว่านะ
<laughs> ก็ นะครับนะนั่งแบบนี้แหละ
มันง่ายมันสะดวกดีอ่ะเห็นร้านก็ไปเลยเรามันบ้านๆอยู่แล้วพี่
ครับ ครับ สบายสบายพ่อค้าบอก
พฤหัสจะอยู่ข้างในนู้น
อ๋อ
967 967ครับพี่จ๋า
เรียบร้อยคิวนี้2ลูกนะครับ
ได้ครับเฮีย
สวยๆเลย
967ครับพี่
สี
ป๋ากินกรอบไหมกินแบบไหนครับ
แม่ไม่มั่นใจแม่ชิมเลยก็ได้เพราะว่า
เอาสุกใช่ไหม
ก็มันหวาน พี่เบนเขาบอกว่ามันถ้าไม่หวานคือได้ไหม
ได้แต่ทุเรียนหวานแล้วทุเรียนเนื้อกรอบเมื่อกี้ทำหามผมจะให้ชิม
<laughs> หวานหวานครับแม่ ฮะ ใช่ครับ
ว่าให้เขาชิมเมื่อกี้ทำหาม แล้วเราจะเอาแบบว่ามันแข็งแบบว่าเนี่ย
สี มันก็จะประมาณนี้ ช่วงเนี้ย
ใช่ไหมพี่นิพนธ์ที่อื่นเป็นเหมือนกันไหม
เหมือนกันเหมือนกันครับ
เพราะว่า
สีอื่นก็เหมือนกันครับ
เอานิ่มกว่านี้ไหมเฮียหรือว่า
สีมันก็จะไม่เหลือง
เฮ้ยพี่ไปไหนวะ
เหลืองเหลืองขนาดนั้น
พี่ มานี่ก่อน มันหล่นพี่ขอโทษ
อีกคู่นึง
สวยซะด้วย
ยังไงก็หวาน
นะครับ
ก็หวานหวานไหมคะ
หวานหวานครับ
หวานใช่ไหม
สีมันจะประมาณนี้นะครับผม
เป็นเหมือนกันทั่วประเทศ
ใช่
ลืม
ยังไม่หมดยังไม่หมด
หล่นมันหล่นยังไม่หมดเอาขอโทษ
<laughs> ยังไม่หมดนะเนี่ยเห็นไหมเนี่ย
ป๋าเอาใช่ไหมแล้วป๋าก็เอานี่หมดนี้ลูกนึงเนาะ ได้ครับนี่กินพรุ่งนี้ ได้ครับ
อ๋อ
ได้มา นกหนูเพาะหลวมมีเยอะตรงนั้น ป๋านี่ดีกว่า ป๋านี่สวย ป๋า นี่สวยเลยพอดี สองลูกนี้นะป๋าเนาะ
เรียบร้อย
อันเนี้ยเดี๋ยวผม
เอาครับคลิปนี้ฝากไว้ตรงนี้ก่อนทุกคนอย่าลืมแวะมาอุดหนุนนะผมร้าน
กรีดให้
ทุเรียนคุณเบนซ์นะผมพิกัดตลาดท่าดินแดงนะแล้วเจอกันใหม่ครับผมสวัสดีครับ
ป๋าจำไว้นะ 639